ไปไหนคะเชฟ
จะรีบไปดูอาหารโต๊ะราคา 2,000 บาท มีอะไรทานบ้างด้วยออเดิร์ฟฮ่องกงนะ ขนมจีบฮะเก๋าสาหร่ายแล้วหอยเชลล์ทอดนะครับสลัดกุ้งทอดนะกุ้งแชบ๊วยจากจังหวัดระนองฮะราดด้วยน้ำสลัดสุกี้เหลนทางร้านจานต่อไปนะฮะเป็ดยัดไส้ครับเป็ดอบอวบไส้แน่นๆทะลักทะลักแบบนี้นะฮะเกาลักแน่นๆเน้นๆครับ พระเอกของเราฮะทุกๆงานหูฉลามน้ำแดงฮะแน่นๆเน้นๆจุกๆกันไปเลยทีเดียวบะหมี่ผัดแห้งครับบะหมี่ฮ่องกงนะฮะผัดสไตล์ร้านเราหอมกระทะสุดๆปลากระพงนึ่งมะนาวฮะตัวใหญ่ๆแล้วล้นจานน้ำยำรสแซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจเสิร์ฟในตัวปลาสแตนเลสแบบนี้ ยังนะยังไม่หยุดจี๊ดจ๊าดกันต่อครับกับเย็นตาโฟหม้อไฟเมนูสุดฮิตในช่วงนี้นะฮะของหวานล้างปากครับ แปะกล้วยน้ำใสลำไยเย็นหวานน้อยอร่อยมากทานแล้วนะฮะชื่นใจชื่นใจ เป็นไงบ้างครับอาหารถูกใจไหมครับถ้าสนใจนะครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกับโต๊ะจีนที่ทำด้วยใจและอารมณ์ดีพรชัยหูฉลามไม่ใช่พรชัยเฉยๆนะครับ